เอาละครับเรามาดูวิธีการ
เปลี่ยนกรองแอร์รถยนต์
เปลี่ยน กรองแอร์ของไททันมิตซูนะครับ
มิตซูไททันปี 2018
ปี 2010
นะ2010โอเคก็เริ่มจากแกะตู้คอนโซล
อ่ะ คอนโทรลหน้านะครับ
อันนี้ก็ ครับ
คอนโซล
มาเบิ่งใกล้ๆนะครับ
เอานะ
เปิดไฟได้ปะ นี่แกะนี่ออกก่อนดันนี้ตรงย่างเนี้ยเห็นไหมมันโฟกัสไหมแกะตรงนี้ออกก่อน ดันออกมาข้างหนึ่ง แล้วข้างนี้ ตรงนี้ มาแล้วปุ๊บ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเงียงอันนี้อยู่เขาก็นี่แค่นี้
ดันขึ้น
ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ แล้วก็ไปไว้ข้างหลังก่อน เดี๋ยวเก็บไว้ข้างหลังก่อน แล้วก็ ไขควงมีน็อต ตัวนี้ จุนเห็นตรงนี้ปะมันมีไฟต้องนะ
ไม่เป็นไร เห็นแหละ
ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่มาพามาดูเห็นไหมนี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง แกะไปเลยก็ได้
แกะเลยถอดเลย
จะได้รู้ว่าน็อตอยู่ตรงไหนมั่ง ตรงนี้ก่อน อันนี้ถ้า แบบเราใช้ไปนานๆแล้วมันจะแบบมีกลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นอับกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเปลี่ยน เราจะถอดออกมาทำความสะอาดก็ได้แต่ถ้าเราใช้นานแล้ว เราต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับตัวเนี้ย นี่มันมีตัวตรงนี้ด้วยตัวนึง นี่ตัวนี้ เห็นไหมมันไม่แสดงไอ้นี่หรอ เดี๋ยว1 2
3 4มีน็อต
นี่ตรงกลาง
กี่ตัว5ตัวอ่ะ
5ตัว แล้วก็ ดึงด้านข้างครับ จะมีเงียงอยู่ ขยับขยับเดี๋ยวมันก็หลุด
นี่เป็นการวิธีการเปลี่ยนกรองเองนะครับโดยไม่ต้องจ้าง
มันไม่ต้องจ้างช่างนะครับ
ไม่ยากไม่ยากนะครับเปลี่ยนง่ายเป็นง่าย <laughs> รู้ได้ไง
ตัวนี้นะนี่ตัวนี้ตัว
ไหน อ่ะ
อันนี้คือตัวกรอง
อันนี้เป็นด้านใน
ด้านในพอเราแกะออกมาแล้ว
เป็น ล็อกกรอง
กรองเป็นกรอง
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากรองจะอันนี้ ไม่ได้ล้างนานหรือยังครับ
3-4 เดือนละ
ไม่ใช่สิไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยน
เดี๋ยวเรา มาดูกัน
ถ้าห้องโดยสารมันเราไม่ได้ดูดฝุ่นไม่ได้อะไรเงี้ยกรองมันก็จะสกปรกเยอะนะครับเพราะว่ามันไหลเวียนแค่ในห้องนี้เฉย
อันนี้เราซื้อกองตัวใหม่ไปแล้วนะครับเดี๋ยว
ๆครับเดี๋ยวไปหยิบกรองตัวใหม่มาเทียบให้ดู
ดูกองตัวใหม่โอ้ย ดำเลย
ตัวนี้กรองใหม่เบิกศูนย์มานะครับ ตัวนี้ราคา450 บาทนะที่ผมไปซื้อมานะ
อันนี้ซื้อจากศูนย์ของมิตซูนะฮะ
ของมิซูเทียบกันนะครับโอ้โหเดี๋ยวแกะให้ดูเลยคนละสี จริงๆมันจะมีฝุ่นมีอะไรเนี่ยตามซอกพวกเนี้ย
เดี๋ยว
เต็มเลยนะครับเนี่ย
แป๊บนึงตัดแป๊บนึง
เต็ม
อ่ะเรามาดูกองกันนะครับเทียบกันระหว่างของเก่ากับของใหม่โอ้โหคนละสีเลย
นี้แบบใช้ไปนานแล้วนะครับมันจะมีเศษฝุ่นเศษ ขยะเศษต่างๆเป็นฝุ่นอยู่นะครับเยอะมาก นี่ ถ้าเราแต่พูดถึงเพื่อความ ไอ้นั่นนะกลิ่น จะได้ไม่เหม็นนะ อันเนี้ย
โอเคก็ถอดไม่ยากนะครับก็เดี๋ยว
แค่เราใส่กลับคืนแล้วก็โอเคแล้ว ใส่เลยไหมใส่เลยนะ
อ่ะใส่เลย
อันนี้ก็เอาไว้
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
กลับนะครับนี่
อ่ะ ก็เดี๋ยว เรามา
ใส่กลับนะครับมันก็จะมีนี่อยู่ นี่แล้วก็จะมีมาร์คของเขาอยู่เนี่ยไอเนี้ยตัวอันเนี้ย ใส่
ตัวกันโง่นะครับตัว
เอาใส่ไปเลยนะ
เราไม่ใส่ไม่กลับด้านแน่นอนโอเคใส่เลย
มันจะมีอันนี้เนี่ยเห็นปะ เนี่ยแค่เนี้ย
พอใส่กลับด้านมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ใส่กับด้านมันใส่ไม่ได้แล้ว เราไม่ต้องกลัวใส่ผิดด้านนะครับนี่
แล้วก็
ใส่น็อตขันน็อตกับคืน
สองตัว มีน็อตสองตัวนะครับ
แล้วเราก็ดันเข้าไป ถ่ายอยู่ใช่ไหม นี่มันจะมีเงียงอยู่ตรงนี้
โอเค ล็อกน็อต
น็อตคือ
เราก็ล็อกน็อตให้ครบ5ตัวนะครับ
ขันน็อตกลับคืนน็อตถอดตรงไหนแล้วก็ใส่ตรงนั้น
นี่ก็เป็นการใส่กรองที่ การเปลี่ยนกรองที่เรียบร้อยนะครับ
กรองแอร์นะครับไม่ใช่กรองเครื่องอันนี้กรองแอร์ง่ายๆอันนี้จุกอันนั้นเป็นกรองนั้นใส่ตรงนี้ นี่เราก็ใส่นี่ครับก็วาง ระวังของล้น เกลียวแค่นี้นี่ แล้วก็ดัน แล้วก็ ไอ้นั่นนิดหน่อยไอ้บังคับอันนิดนึง ให้มันเข้า ปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าเองมันเนี่ยมันนั่นได้ไง นี่ก็เสร็จเรียบร้อย
โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ
แค่นี้แหละ
โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ
นี่เราก็ได้รับอากาศอันบริสุทธิ์
โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเค